สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาเล่าเกี่ยวข้องกับอาการโรคแพนิคนะครับว่ามันเป็นอย่างไรเกิดขึ้นได้อย่างไร มีวิธีในการดูแลรักษาอย่างไรบ้าง มันเป็นแล้วอันตรายหรือเปล่านะครับ ก็เดี๋ยววันนี้จะเล่าให้ฟังกันเลยนะครับ พบกับผมนะครับนายแพทย์ธนี ธนียวันนะครับ เป็นอาจารย์แพทย์อยู่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกาเชี่ยวชาญโรคปอดการปลูกถ่ายปอดและวิกฤตบำบัดนะครับ ผมต้องขอบอกก่อนนะครับว่าโรคทางแพนิคนั้นมันเป็นโรคทางด้านจิตเวชนะครับ แล้วก็หมอที่รักษาจะเป็นคุณหมอทางด้านจิตเวชเป็นหลักนะครับ แต่ว่าโรคแพนิคนั้นมันก็มีความคาบเกี่ยวกับสิ่งที่ผมต้องดูแลรักษาอยู่เรื่อยๆ นั่นก็คือเรื่องทางด้านโรคทางกายนั่นเองนะครับ ดังนั้นผมก็จะเล่าเรื่องนี้ให้ฟังในมุมมองของแพทย์ที่ดูแลโรคทางกายเป็นหลักแล้วกันนะครับ ว่าปกติผมเจอโรคอย่างเงี้ยเราวินิจฉัยได้อย่างไรนะครับ โรคแพนิค มันคืออะไรเอาง่ายๆเลยนะครับ ท่านเคยรู้สึกตกใจสุดขีดหรือเปล่า เช่นอยู่ๆมีคนมาจุดประทัดข้างหลังท่านอย่างเงี้ยนะครับ หรือว่าเราดูหนังผีแล้วก็มันเงียบๆอยู่ดีๆผีโผล่ออกมานะครับ หรือว่าเราอยู่ในที่มืดๆแล้วมีโจรกระโดดออกมาข้างหน้าเรา นั่นนะครับ ความรู้สึกอันนั้นอ่ะคือแพนิคนะครับ มันจะมีอาการตกใจสุดขีดนะครับ คือ สมมุติว่ามันมี ประทัดระเบิดข้างหลังเรานะครับ เรารู้สึกตอนแรกเราก็เฉยๆคุยเล่นกับเพื่อนอยู่ๆมีตู้มขึ้นมาข้างหลังเราเนี่ย เกิดอะไรขึ้น นะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ เราตกใจมาก หัวใจเต้นเร็วนะครับ ใจสั่นเลย หายใจหอบเหนื่อยเร็ว บางคนมีแน่นหน้าอกขึ้นมานะครับ บางคนมีวิงเวียนศีรษะมึนนะครับ เหมือนว่าตัวเองมือชาๆปากชาๆเหมือนวิญญาณจะหลุดออกจากร่าง บางคนก็รู้สึกแบบนั้นนะครับ บางคนมี เวียนหัวคลื่นไส้อาเจียนตามมานะฮะ หรือมีอาการอะไรอย่างอื่นอีกก็ได้ บางคนรู้สึกหายใจไม่ออกมันจะตายนะครับ ประมาณนั้นเลยนะครับ แล้วมันก็ไม่ได้หายไปไหนด้วย มันก็อยู่กับเราไปสักพักหนึ่งเลยครับ แต่ลักษณะที่เด่นของอาการแพนิคที่ว่าไปทั้งหมดเนี่ยนะครับ มันเกิดขึ้นตอนไหนก็ได้ ไม่จำเป็นจะต้องมีอะไรมากระตุ้นเลยนะครับ เช่นบางคนเดินไปเดินมาอยู่ๆก็เกิด บางคน ขับรถติดไฟแดงตรงสี่แยก เกิดขึ้นมาเลยนะครับ หรือบางคนอยู่ในลิฟต์ อยู่ๆก็เกิดขึ้นมาเฉย โดยที่ไม่ได้มีอะไรมากระตุ้นนะครับ บอกไม่ได้ว่าทำไมถึงเกิดขึ้นมา แต่มันก็เกิดขึ้นมานะครับ แล้ว keyword ที่สำคัญก็คือ เวลามันเกิดเนี่ย มันจะใช้เวลาแป๊บเดียวไม่กี่นาที 2-3 นาทีเท่านั้น จากตอนแรกจนถึงตอนที่อาการมัน peak สุด มันรุนแรงสุดนะครับ มันจะใช้เวลาแป๊บเดียวนะฮะ เนื่องจากว่ามันใช้เวลาแป๊บเดียวจากที่มันเริ่มเป็นจนกระทั่งเป็นแรงที่สุดเนี่ย มันแป๊บเดียวมาก คนก็จะกลัวมากว่าเฮ้ยเราเป็นอะไร เราเป็นโรคหัวใจเราจะตายหรือเปล่า หัวใจมันเต้นเร็วมาก เราใจสั่น เราหายใจไม่ออก เราแน่นหน้าอก เราหน้ามืด มันวิววิวแล้วนะครับ มันจะตายแล้วนะครับ ก็จะเกิดอาการกลัวมากๆ ที่จะเป็นแบบนั้นขึ้นมานะครับ แต่พวกนี้เนี่ยปล่อยไว้สักพักมันก็จะเริ่มหาย บางคนก็เป็นอย่างเงี้ยสักประมาณ 20 นาทีแล้วมันก็จะค่อยๆเบาลงเบาลงเบาลงแล้วก็หายนะครับ ปัญหาคืออย่างนี้ครับ มันเป็นอีกได้ แล้วจะเป็นอีกเมื่อไหร่ตอนไหนบอกไม่ได้ครับ เตือนไม่ได้ไม่มีอะไรเตือนเลยด้วยซ้ำไปนะฮะ และที่สำคัญคือ พอครั้งหนึ่งเนี่ยมันเกิดขึ้นในสถานที่เดิมแล้วเช่นว่าสมมติครั้งแรกเกิดในลิฟต์ ครั้งที่2เกิดในลิฟต์อีกรอบหนึ่ง มันจะเริ่มกลัวเลยเฮ้ย ถ้าเราเข้าลิฟต์อีกรอบหนึ่งเนี่ยเดี๋ยวมันเป็นอีกจะทำยังไงคนพวกนี้ก็เริ่มกลัวลิฟต์แล้วไม่อยากเข้าละที่ไหนมีลิฟต์ก็ไม่ไปก็ต้องขึ้นบันไดแทน นะครับหรือบางคนไปเป็นในรถ ก็ไม่อยากจะขับรถแล้วนะครับ ต่อมามันก็จะเริ่มขยายมาอยู่ๆเป็นเอาตอนอยู่ในห้องเรียน เป็นตอนกำลังเล่นกีฬาอยู่เป็นตอนทำอะไรสักอย่างอยู่กินข้าวอยู่ดูหนังอยู่ฟังเพลงอ่านหนังสือแล้วมันอยู่ๆเป็นขึ้นมานะครับก็จะเริ่มกลัวไปหมดซะทุกอย่างละ อยากจะพยายามหลีกเลี่ยง สิ่งที่ทำให้เกิดสถานที่ที่ทำให้เกิดกิจกรรมที่ทำให้เกิดจนกระทั่งกลัวไปหมดทุกอย่างนั่นก็คืออาการที่เกิดแพนิคจนกระทั่งมีผลต่อการใช้ชีวิตนะครับ ผมเคยได้ยินนักร้องบางคนเนี่ยอยู่บนเวทีนะครับร้องไปสักพักหนึ่ง เฮ้ยมันไม่ได้แล้วมันเกิดอาการแพนิคมันกลัวตายมันเกิดขึ้นมาเดี๋ยวนั้นอ่ะมันร้องต่อไม่ได้แล้วต้องลงจากเวทีอย่างนั้นก็มีนะครับ ทีนี้ มันเกิดได้ยังไงนะครับ มันเกิดได้จาก จริงๆก็ต้องบอกตรงๆว่าไม่มีคนรู้ว่ามันทำไมถึงเกิดได้แต่สิ่งที่ร่างกายของเราเนี่ยเกิดอาการพวกนั้นขึ้นมาก็คือระบบประสาทอัตโนมัติมันทำงานมากจนเกินเหตุนะครับมันทำงานมากเกินที่ควรจะเป็นนะครับแล้วพอมันเกิดแบบนั้นขึ้นมาเนี่ยก็จะเกิดอาการต่างๆที่เราว่ามานะฮะ แน่นอนว่ามันก็จะต้องมีคนที่คิดว่ามันอาจจะมีความเกี่ยวข้องกับสารเคมีในสมองสารสื่อประสาทในสมองที่มันผิดปกติไปทำให้เกิดอาการแบบนั้นนะครับ อันนั้นก็เป็นความคิดนั่นหนึ่งเพราะว่าเวลาที่เรารักษาโรคพวกนี้เราอาจจะให้ยาไปปรับสารสื่อประสาทในสมองเพื่อที่จะให้อาการดีขึ้นก็ได้นะครับ ทีนี้ ปัญหาของคนเหล่านี้เนี่ยที่เจอบ่อยที่สุดเลยก็คือว่า ไปหาหมอ หมอตรวจทุกอย่างแล้วมันปกติ แล้วตัวเองก็ยังฝังใจอยู่เพราะว่าเวลาเป็นขึ้นมาทีมันจะตายเลยนะครับ เช่นใจสั่นโอ้โหไม่หยุดเลยพอไปถึงห้องฉุกเฉินมันเริ่มดีขึ้นแล้วเพราะว่าพวกนี้ มันใช้เวลาไม่นานนะครับตอนแรกที่เริ่มเป็นใช่ไหมครับ 4-5 นาทีแรงที่สุดหลังจากนั้นประมาณ 10-20 นาทีก็เริ่มเบาลงเบาลงไปถึงห้องฉุกเฉินสักครึ่งชั่วโมงชั่วโมงหนึ่งเอาหายแล้วนะครับตรวจคลื่นไฟฟ้าหัวใจก็ไม่มีอะไรนะครับ ตรวจเลือดก็ไม่เจออะไรนะครับแล้วก็ไปหาหมอหัวใจไปวิ่งสายพานก็ไม่เจออะไรเหมือนกันนะครับแต่ก็ยังสงสัยอยู่ดีว่าตัวเองเป็นอะไรมันต้องเป็นอะไรสักอย่างแหละหมอหาไม่เจอหมอไม่เก่งหรือเปล่าไปเปลี่ยนหมอดีกว่าไปหาหมอคนโน้นคนนี้คนนั้นนะครับหรือบางทีกลางดึกก็ไปห้องฉุกเฉินแล้วก็ไม่เจออะไร เดี๋ยวก็เป็นอีกก็ไม่เจออะไรก็อยากจะไปหายาสมุนไพรหรืออะไรพวกนี้มาใช้หรือแม้แต่บางคน ไปเจอว่าเฮ้ยกินแอลกอฮอล์ เอ๊ะมันสงบดีนะก็เลยติดเหล้าไปเลยนะครับเพราะมันช่วยเรื่องการแพนิคเหมือนกันกินเหล้าพวกนี้นะฮะเพื่อทำให้ร่างกาย มันสงบลงนะครับบางคนก็บอกว่าก็สูบกัญชาแล้วกัน มันทำให้เราสบายเคลิ้มๆมันน่าจะหายแหละก็ไปติดกัญชาแทนนะครับนั่นคือปัญหาของคนเหล่านี้ ต้องบอกอย่างนี้ก่อน เวลามาหาหมอด้วยอาการทั้งหมดที่ว่ามานั้นนะครับ เราจะไม่บอกว่าเป็น panic ก่อนนะครับเราต้องตรวจหาโรคทั้งหมดก่อน ให้แน่ใจว่าไม่มีสาเหตุทางกายที่มันอันตรายเพราะไม่ฉะนั้นถ้าเราพลาดสาเหตุทางกาย และเราไปรักษาโรค panic เลย คนนั้นอาจจะตายก็ได้นะครับจากโรคทางกาย โอเคโรคอะไรบ้างที่เราเจอแล้วมันอาจจะเป็นสาเหตุทำให้เกิด panic หรือบางครั้งเราเจอทั้ง panic ทั้งโรคทางกายพร้อมกันเลยก็ได้นะครับ แน่นอนโรคหัวใจเป็นอันดับแรกหัวใจเต้นผิดปกตินะครับ ในคนที่เป็น panic ตอนที่อาการกำลังกำเริบอยู่นั้น หัวใจเนี่ยมันจะค่อยๆเต้นเร็วขึ้นนะครับเร็วขึ้นทีละนิดทีละนิดทีละนิดจนถึง peak จนถึงสูงสุดของมันแล้วมันก็จะอยู่อย่างนั้นสักพักหนึ่งแล้วมันค่อยช้าลง การเต้นผิดปกติของหัวใจแบบนี้เราเรียกว่า sinus tachycardia มันก็คือการเต้นเร็วของหัวใจที่มันเกิดจากการนำไฟฟ้าของหัวใจแบบปกตินี่แหละเหมือนกับเวลาเราไปวิ่งเราเหนื่อยนะครับหัวใจจะเต้นเร็วแบบนั้นแต่เราต้องการจับดูซิว่ามันมีการเต้นผิดปกติของหัวใจแบบอื่นที่มันอันตรายหรือเปล่ายกตัวอย่างเช่น atrial fibrillation ซึ่งผมเคยเล่ารายละเอียดไปแล้วว่ามันเกิดเพราะอะไรมีวิธีในการดูแลรักษาอย่างไรท่านก็ย้อนกลับไปดูเรื่องของการใจสั่นที่ผมเคยเล่าไปแล้วกันนะครับว่าเอ้ยมันมีวิธีในการดูแลอย่างไรนะครับ เราต้องหาก่อนให้มันแน่ใจว่าไม่ใช่โรคหัวใจ โรคทางปอดล่ะนะครับแน่นอนบางคนเป็นโรคหอบหืดขึ้นมามันกำเริบตอนนั้นก็จะมีอาการแต่โรคทางปอดเนี่ย มันแยกง่ายครับเพราะว่าอาการของมันเนี่ยมันไม่ได้หายดีนะครับมันจะเป็นแล้วมันก็เป็นค้างอย่างเงี้ยอยู่นานๆเลยไปถึงโรงพยาบาลยังไงก็ตรวจเจอไม่ได้ยากนะครับ อาการต่อมาก็คือกรดไหลย้อน บางคนรู้สึกแน่นลิ้นปี่นะครับจุกๆลิ้นปี่ แล้วหลังจากนั้นก็ตามมาด้วยอาการแพนิคมันเจอร่วมกันได้แล้วก็เจอร่วมกันบ่อยซะด้วยนะครับดังนั้นคนที่มีโรคกระเพาะนะครับมีโรคกรดไหลย้อน ท่านที่ไม่รักษาให้ดีบางครั้งมันกระตุ้นแพนิคได้เหมือนกันนะครับ ถ้าสมมุติว่ามา ถึงโรงพยาบาลเนี่ยอีกอย่างหนึ่งที่ต้องตรวจก็คือเรื่องของโรคไทรอยด์เป็นพิษนะครับบางคนมีไทรอยด์เป็นพิษก็จะเป็นอย่างนี้ครับใจสั่นเหงื่อออกเยอะแล้วเหมือนจะตายนะครับเป็นขึ้นมาได้นะครับแต่ตรงนั้นเนี่ยบางทีเราก็พอบอกอาการได้เช่นคนไข้เนี่ยเขาจะมีน้ำหนักไม่ค่อยเยอะตัวผอมนะครับขี้ร้อนขี้หงุดหงิดนะครับประจำเดือนมาไม่ปกติในผู้หญิงนะครับแล้วก็ใจสั่นตลอดเวลาหรือถ้าให้เราดูมือเนี่ยมือเขาจะสั่นอย่างเงี้ยมือสั่นอย่างเงี้ยตลอดเวลามีมือชื้นๆนะครับพวกนั้นก็สงสัยว่าเอ้ยอาจจะเป็นไทรอยด์เป็นพิษนะครับเราก็ต้องตรวจดูซิว่าเป็นอย่างนั้นหรือเปล่านะฮะ นอกเหนือจากนี้ มันมีอีก2อย่างซึ่ง แพทย์จะพลาดไม่ได้เลยทีเดียวเพราะว่าถ้าพลาดแล้วอันตรายมากนะครับคือถ้าสมมุติว่าคนไข้มีอาการอย่างที่ว่าไปแล้วมาถึงโรงพยาบาลที่ห้องฉุกเฉินนะครับ ถ้ายังมีอาการอยู่นะครับนอกเหนือจากตรวจคลื่นไฟฟ้าหัวใจตรวจทุกอย่างแล้วสิ่งที่ต้องตรวจอีก2อย่างเลยก็คือน้ำตาลที่ปลายนิ้วนะครับ เพราะว่ามันจะมีคนที่เป็นโรคเบาหวานครั้งแรกเราไม่รู้ตัวนะครับน้ำตาลสูงจนกระทั่งถึงขั้นวิกฤตแล้วถ้าเราไม่ได้รักษาคนพวกนี้ตายได้นะครับเราจะเรียกภาวะนี้ว่า DKA Diabetic Ketoacidosis ซึ่งเรื่องของเบาหวานผมก็ได้อธิบายไปทั้งเรื่องเรียบร้อยแล้วนะครับถ้าใครจำไม่ได้ก็ลองกลับไปดูนะครับว่ามันคืออะไรนะครับภาวะนี้ต้องวินิจฉัยให้ได้นะครับไม่ได้นี่คือแย่แน่นอนภาวะที่2ที่ต้องวินิจฉัยให้ได้เลยก็คือโรคลิ่มเลือดไปอุดตันระบบหลอดเลือดในปอดนะครับ หรือที่เราเรียกว่า pulmonary embolism นั่นเองนะครับภาวะนี้เนี่ยเจอได้ง่ายๆในผู้หญิงอายุน้อย แล้วทานยาคุมอยู่หรือสูบบุหรี่3อย่างนี้บวกกันเมื่อไหร่แล้วก็ต้องสงสัยภาวะนี้เสมอนะครับ ต้องสงสัยภาวะนี้เสมอเวลาที่มาหาหมอแต่ถ้าเราตรวจแล้วเราไม่เจอโอเค ไม่เป็น ถ้าเราเป็นอาการพวกนี้แล้วมันดีขึ้นได้ไม่มีทางเป็น pulmonary embolism หรือไม่มีทางเป็นลิ่มเลือดอุดตันในปอดแน่นอนแน่นอนเลยนะครับ ต้องบอกให้ชัดเจนว่ามันเป็นแบบนี้ดังนั้นเราตรวจทุกอย่างให้แน่ใจก่อนว่าเรามีโรคอย่างอื่นที่พออธิบายอาการได้ไหมถ้ามีเรารักษาโรคพวกนั้นก่อนนะครับ นอกเหนือจากนี้มันยังมีโรคทางด้านจิตเวชซึ่งมีความเกี่ยวข้องกับโรคแพนิคเช่นโรคซึมเศร้าโรควิตกกังวลเครียดมากนะครับโรคกลุ่มที่เกิด PTSD หรือ Post Traumatic Stress Disorder นะครับก็คือการที่เราไปเจอเหตุการณ์ที่มัน ถึงชีวิตหรือหวาดกลัวมากๆในอดีตเช่นเราไปมีสงครามมาคนเดินโดนข่มขืนมาเคยโดนทำร้ายร่างกายมานะครับอะไรพวกนี้ที่มันเป็นความฝังใจนะครับ มันก็จะทำให้ท่านเกิดอาการแพนิคพวกนั้นขึ้นมาได้แต่บางคนนะครับ จะตอนที่เกิดแพนิคเนี่ยมันจะมี แวบเข้ามาในหัวเลยเหมือนกับตัวเองย้อนกลับไปอยู่ในสถานการณ์แบบนั้น นะครับมันก็จะกลัวได้นะครับอันนั้นก็คือโรค PTSD นะครับที่เราต้องไปรักษาตรงตัวโรคนั้นด้วยนะครับนอกเหนือจากนี้ก็คือเรื่องของยาเสพติดชนิดต่างๆไม่ว่าจะเป็นเหล้ากัญชา หรือ กระท่อมนะครับที่คนใช้เรื่อยๆนะครับคาเฟอีนนะครับสูบพอตนะฮะหรือสูบ บุหรี่ไฟฟ้า ยาตัวอื่นพวกนี้บำรุงกำลังนะครับ pre workout ต่างๆพวกนี้ทั้งหมดนะฮะก็กระตุ้นให้เกิดแพนิคได้ ทีนี้สมมุติว่าเราตรวจเรื่องทางกายไม่เจออะไรละ ไปหาทุกที่เราไม่เจออะไรนะครับให้แน่ใจว่าไม่เจออะไร สิ่งที่เราต้องมาทำต่อมาคืออะไรนะครับ เราต้องรู้ก่อนว่าโรคแพนิคเนี่ย ผมอยากจะบอกมันอย่างหนึ่งอันตรายของโรคแพนิคเนี่ยส่วนใหญ่แล้วนะครับ มันไม่มีอันตรายทั้งสิ้น ปล่อยไว้เฉยๆมันหายมันไม่ตาย แต่เขามีงานวิจัยที่พบ อันนี้ น่าจะเป็นหมอทางด้านกายจะรู้จักมากกว่าหมอทางด้านจิตเวชนะครับคือเขาพบว่าคนที่มีโรคหัวใจ มีโรคปอดนะครับจริงๆนะครับเช่นโรคหัวใจอะไรก็แล้วแต่นะครับเส้นเลือดหัวใจตีบหรือโรคปอดที่เป็นโรคหอบหืดโรคถุงลมโป่งพองโรคอะไรก็แล้วแต่เรื้อรังที่มาโรงพยาบาลแล้วบังเอิญคนนี้มี panic ร่วมด้วยเขาพบว่าคนที่มีอาการ panic ร่วมกับอาการทางกายจะมีโอกาสเสียชีวิตสูงกว่าคนที่ไม่มีโรค panic ครับ ตรงนี้เป็นตัวที่อันตรายนะครับเราต้องรู้ไว้เสมอนะครับว่า เฮ้ยถ้าเราเป็น panic อย่างเดียวไม่มีโรคอย่างอื่นเลยพวกนี้ไม่มีปัญหาครับไม่เกิดอะไรขึ้นแต่ถ้ามี panic ร่วมกับอาการของโรคทางกายโดยเฉพาะโรคหัวใจโรคปอด อาจจะมีโอกาสเสียชีวิตสูงขึ้นกว่าคนที่ไม่มีโรค panic นะครับ โรค panic เรารู้แล้วอาการมันเป็นยังไงเรารู้แล้วว่ามันไม่ได้ทำให้เราตายได้นะครับ สิ่งแรกที่เราต้องรู้ก่อนก็คือ ถ้าเราไปหาหมอมาทุกหมอแล้วอ่ะมันไม่เจออะไรที่มันผิดปกติทางกาย ต้องพยายามยอมรับให้ได้ก่อนว่าเฮ้ยเราอาจจะเป็นโรคแพนิคซึ่งเป็นโรคทางจิตใจนะเราควรจะไปพบหมอจิตเวชนะครับพอไปเจอหมอจิตเวช ก็จะมีการรักษาหลักๆอยู่ทั้ง2อย่างอย่างแรกก็คือเป็นการสอนให้เราเข้าใจในสภาพร่างกายของเราว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นมันเป็นสัญญาณหลอกของร่างกายมันไม่ได้มีอะไรที่น่าตกใจเลยแล้วเราก็จะไม่ตาย เมื่อไหร่ที่เรายอมรับได้ว่าเฮ้ย เนี่ยสัญญาณหลอกไม่เป็นไรหรอก เราก็จะรู้สึกสบายใจขึ้นโอกาสที่เราจะควบคุมมันได้ก็จะดีขึ้นนะครับ ก็เหมือนกับการที่เรากลัวที่มืด นะครับ ถ้าเรากลัวที่มืดเราไม่รู้ว่าอะไรอยู่ในนั้นมันอาจจะมีโจรมันอาจจะมีผีมันอาจจะมีตุ๊กแกมีสัตว์ร้ายอะไรที่ทำให้เรากลัวนะครับ แต่การที่เราฝึกจิตบำบัดแบบเนี้ยหรือที่เรียกว่า cognitive behavioral therapy มันเป็นการสอนว่าเอ้ยจริงๆมันไม่มีอะไรหรอก พูดง่ายก็คือเรากลัวที่มืดใช่ไหมเข้าในที่มืดแล้วเปิดไฟมันไม่มีอะไรน่ากลัวละเราก็จะไม่กลัวตรงบริเวณนั้นอีกต่อไปนะครับนั่นก็คือเป็นวิธีอย่างหนึ่งซึ่งจิตแพทย์เนี่ยเขาจะสอนนะครับว่าทำยังไงเวลาที่เราเกิดอาการขึ้นมาก็ต้องอยู่กับมันให้ได้ต้องอดทนนะครับ อันที่2เวลาที่มีอาการแพนิคขึ้นมาแน่นอนว่าทุกคนไม่มีการควบคุมตัวเองมันควบคุมไม่ไหวมันจะตายเอามันยากนะฮะถูกไหมครับ วิธีที่ควรจะต้องทำก็คือการฝึกการหายใจนะครับยิ่งเราหายใจเร็วเท่าไหร่เนี่ยอาการมันจะยิ่งมากขึ้นมากขึ้นเท่านั้นนะครับดังนั้น เวลาที่เราเป็นเข้ามาสติมาก่อนเลยครับรู้ตัวว่าโรคนี้มันไม่ตาย ไม่ต้องกลัวมันไม่ตาย หายใจเข้าออกช้าๆนะครับเข้าทางจมูก ช้าที่สุด ออกทางปาก ยาวที่สุด เข้าทางจมูก ออกทางปาก ทำอย่างนี้ครับช้าๆเลย แล้วมันจะหายเอง ครับแล้วมันจะหายเอง สำหรับคนที่หายใจแรงเร็วจนรู้สึกว่าตัวเองวิงเวียนหน้ามืดปากชามือชาพวกนี้แล้วทำการหายใจแบบนั้นไม่ได้ วิธีอีกอันหนึ่งซึ่งผมแนะนำก็คือการเอาถุงกระดาษเนี่ยมาครอบปากครอบจมูกแล้วหายใจเข้าออกในนั้นสักพักหนึ่งถ้าไม่มีถุงกระดาษมือเรานี่แหละครับ ปิดปากปิดจมูกนะครับ หายใจเข้าไปในเนี้ยพยายามทำให้ช้าที่สุดเท่าที่เป็นไปได้นะครับเหตุผลที่มันเป็นเช่นนั้นเพราะว่าบางคนเวลาเกิด Panic Attack เนี่ยหายใจเร็วจนกระทั่งเป็นกลุ่มอาการที่เราเรียกว่า hyperventilation เป็นการหายใจปล่อยเอาก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ออกไปมากจนเกินไปเลือดของเราเกิดความเป็นด่างเส้นเลือดสมองของเราหดตัวลงเราก็เกิดอาการทั้งหมดที่ว่ามาทั้งหมดนะครับดังนั้นเราต้องไปเพิ่มคาร์บอนไดออกไซด์ในร่างกายเราโดยการหายใจเอาลมหายใจของเราที่มันออกไปกลับเข้าไปใหม่นะฮะ เอาปิดปากก็ได้นะครับหรือง่ายๆใส่แมสก็ได้เดี๋ยวนี้ใส่แมสแล้วหายใจมันอยู่ในแมสนั่นแหละเดี๋ยวมันก็ดีขึ้นนะครับหรือเอาถุงพลาสติกถุงกระดาษเนี่ยมาหายใจเข้าไปเดี๋ยวก็จะดีขึ้นนะครับ นั่นก็คือวิธีในการแก้ไขเบื้องต้นนะฮะ แต่มันก็มีการใช้ยาเหมือนกันที่จะทำให้อาการดีขึ้น ยาส่วนใหญ่ที่ อันนี้ผมก็สั่งจ่ายเป็นการส่วนตัวเหมือนกันนะครับผมก็รักษาคนไข้คล้ายๆอาการแบบนี้เราจะให้ยากลุ่มที่เรียกว่า ซีโรโทนิน ชื่อ specific serotonin receptor reuptake inhibitor นะครับหรือ SSRI นะครับกลุ่มยา SSRI ที่เราจ่ายกันบ่อยๆพวกนี้ก็ยกตัวอย่างเช่นยากลุ่ม sertraline นะครับหรือบางคนเรียกว่า Zoloft อะไรเงี้ยก็จ่ายปกติตรงนี้ต้องให้หมอเขาดูนะครับว่าเขาจะจ่ายเท่าไหร่แต่ว่าเวลาผมเจออาการคล้ายๆอย่างเงี้ยผมจะใช้ขนาดต่ำๆก่อนเช่น25มิลลิกรัมแล้วดูซิว่า มีปัญหาอะไรไหมนะครับเพราะยาพวกนี้บางคนกินแล้วคลื่นไส้อาเจียนมีอาการอย่างอื่นแปลกๆมานะครับเราก็จะให้เขากินเข้าไปก่อนแล้วก็ลองดูซิว่าสักประมาณอาทิตย์หนึ่งโอเคไหมถ้าโอเค แล้วอาการยังไม่หายเราค่อยๆปรับยาขึ้นทีละนิดทีละหน่อยทีละ25 25 25อย่างเงี้ยไปเรื่อยๆจนกระทั่งอยู่ที่ประมาณ75ถึง100อย่างเงี้ยผมก็ส่วนใหญ่โดยประสบการณ์ส่วนตัวนะครับอาการมันมักจะดีขึ้นนะแต่ยังไงก็ตามผมไม่ได้รักษาด้วยตัวเองถ้าเป็นอาการทางด้านแพนิคเนี่ยผมจะส่งให้หมอจิตเวชดูแต่ถ้ามันมีอาการอื่นทางกายร่วมด้วยแล้วก็กว่าจะถึงนัดหมอจิตเวชนี่อีกโอ้โหเป็นเดือนเลยอันนั้นผมจะเริ่มยาไปก่อนนะครับเพราะว่ามันจะสามารถช่วยเหลือพวกนี้ให้ดีขึ้นได้นะครับ แต่ถ้าใช้ยาตัวนี้ไม่ได้ตัวอื่นก็มีให้เลือกใช้เยอะแยะไปหมดนะครับซึ่งตรงนั้นก็คงจะต้องปรึกษาหมอจิตเวชนะครับเช่นเราอาจจะใช้ยากลุ่มฟลูออกซิทีน เอสไซทาโลแพรมพวกนี้เป็นต้นนะครับเราก็จะสามารถเลือกแล้วแต่อาการได้นะครับ และเมื่อให้ยาพวกนี้แล้วคุมอาการไปได้แล้วเนี่ย ส่วนใหญ่เท่าที่ผมเห็นเพื่อนหมอจิตเวชรักษานะครับเขาก็จะให้กินยาพวกนี้ อย่างน้อยๆก็6เดือนหรือปีหนึ่งส่วนใหญ่ก็จะสักปีหนึ่งนะครับแล้วพอครบปีแล้วเนี่ยค่อยๆเริ่มหยุดยา แต่ต้องทำความเข้าใจก่อนว่าหยุดแล้วเดี๋ยวมันก็กลับมาเป็นใหม่ได้ในบางคนนะครับบางคนหายไปประมาณ 2-3 ปีแล้วไม่เป็นเลยแล้วอยู่ๆกลับมาเป็นใหม่ก็ได้นะครับแต่ตอนนั้นเนี่ยถ้าท่านยังมีสติแล้วก็จำว่าเฮ้ยโรคนี้มันไม่ตาย มันรักษาได้มันไม่ทำอะไรฉันมันเป็นสัญญาณหลอกนะครับ ก็ แก้ไขได้นะครับแก้ไขได้ พวกนี้ ก็ต้องพยายามไปดูนะครับว่า เราจะรักษาด้วยวิธีไหนแต่ส่วนใหญ่แล้วยาที่เราให้ก็อย่างที่บอกนะครับคือยากลุ่ม selective serotonin reuptake inhibitor พวกนี้นะครับเราก็จะให้ตัวนี้นะยาตัวอื่น ผมไม่ค่อยแนะนำโดยเฉพาะยากลุ่มที่เรียกว่า benzodiazepine เช่น Xanax Alprazolam นะครับ Clonazepam Rivotril อะไรพวกนี้เหตุผลเพราะว่าอะไร โอเคยาพวกนี้มันระงับอาการแพนิคได้เร็วมาก นะครับมันจะง่วงหน่อยแต่มันระงับได้เร็วมาก ปัญหาของมันก็คือจะติดยาง่ายมากเหมือนกันนะครับ ติดยาง่ายมากแล้วนอกเหนือจากนี้ก็คือ มันทำให้การนอนหลับเราผิดปกติแล้วเมื่อไหร่เราหยุดยาเนี่ยแพนิคบางคนเป็นมากขึ้นเราก็นอนไม่หลับมากขึ้นนะครับดังนั้นยากลุ่มพวกนี้ผมจะไม่ให้เลยนะครับในการรักษาของผมผมไม่เคยจ่ายเลยสักเคสเดียวนะครับยกเว้นอยู่ในโรงพยาบาลผมอาจจะให้บางครั้งแต่กลับบ้านไม่เคยให้หรือถ้ามาที่คลินิกตรวจกับผมเนี่ยผมไม่เคยให้ยากลุ่มนี้เลยสักครั้งเดียวก็ไม่เคยนะครับ ถ้าจะให้ก็ต้องให้อยู่ในการควบคุมของหมอจิตเวชเราไม่สามารถไปใช้เองได้แล้วเพราะว่าปัญหาที่ผมเจอเยอะที่สุดก็คือ เคยได้ยากลุ่มพวกนี้มาใช้ละแล้วมันติดแล้วติดหมายความว่าถ้าไม่ใช้จะมีอาการ แล้วบางครั้งใช้ขนาดเดิมก็ไม่ได้ก็ต้องเพิ่มขนาดเข้าไปเพราะไม่งั้นเนี่ยอาการมันจะมาละหรือไม่งั้นก็นอนไม่หลับละนะครับก็ต้องไปกินเพิ่มขึ้นหรือบางคนต้องไปกินเหล้ากินอะไรเพิ่มขึ้นก็จะยิ่งมีอาการเข้าไปใหญ่ แล้วพอมาหาหมอทางด้านโรคทางกายเนี่ยก็จะบอกหมอว่า ไม่ได้หรอกผมต้องกินยาตรงนี้ไม่กินมันไม่หาย หมอจะให้หยุดไม่ได้หยุดแล้วเดี๋ยวผมเป็นขึ้นมาทำยังไงหมอรับผิดชอบหรือเปล่าอย่างเงี้ยนะครับผมเจอบ่อยมากเลยที่เจอแล้วติดไอยาพวกนี้นะครับแล้วระยะยาวยาพวกนี้ มันไม่ใช่แค่ติดนะครับมันมีผลต่อระบบความจำบางคนกินระยะยาว ก็ความจำก็เสื่อมได้ง่ายขึ้นนะครับ หยุดแล้วมันก็จะดีขึ้นแต่ถ้ายิ่งกินมานานๆอันนี้ก็อาจจะมีปัญหาระยะยาวได้นะครับ อันนี้เป็นสิ่งที่ปกติผมไม่แนะนำให้ท่านกินยากลุ่มนี้เด็ดขาดถ้าท่านกินอยู่นะครับแนะนำว่าปรึกษาคุณหมอที่รักษาเพื่อพยายามปรับลดยาแล้วก็หาวิธีอื่นหรือหายาตัวอื่นที่จะมาช่วยควบคุมอาการของท่านนะครับ โอเควันนี้โดยสรุปนะครับ อาการแพนิคก็คือจริงๆมันเป็นอาการอะไรที่ตกใจสุดขีดนะครับเหมือนกับตัวเองจะตายมีอาการใจสั่นแน่นหน้าอกหน้ามืดนะครับบางคนก็มีปากชาชามือชาชาหน้าชาชานะครับมีเหงื่อออกตามตัวคลื่นไส้อาเจียนเป็นได้หมดทุกอย่างแล้วก็เวลาที่เป็นเนี่ย มันเป็นในสถานการณ์อะไรก็ได้เลยเวลาเป็นทีเนี่ยมันใช้เวลาประมาณ 2-3 นาทีเท่านั้น ตั้งแต่เริ่มเป็นจนกระทั่งเป็นแรงที่สุดแล้วก็บางปล่อยไว้สักพักหนึ่ง 20-30 นาทีบางทีมันหายไปเองไปหาหมอบางทีก็ตรวจแล้วไม่เจออะไรทุกอย่างเลยนะครับแต่ก็ต้องตรวจนะครับตรวจหาโรคทางกายให้ครบทุกอย่างก่อนนะครับ พอหลังจากนั้นเราก็รักษาได้นะครับ นี้เวลาที่รักษาก็มียาอยู่หลายตัวนะครับ ต้องปรึกษาคุณหมอทางด้านจิตเวชนะครับ โรคแพนิคเราสามารถเจอร่วมกับอาการโรคทางจิตเวชอื่นๆ หรือโรคทางกายก็ได้นะครับ มันจะทำให้โรคทางกายเวลากำเริบเนี่ยเป็นมากขึ้น แล้วก็มีการวิจัยว่าถ้าเรามีโรคทางกาย เช่นโรคหัวใจกับโรคปอด แล้วมีอาการแพนิคกำเริบบ่อยๆนะครับ โอกาสที่จะเสียชีวิตนั้นสูงกว่าคนที่ไม่มีโรคแพนิคนะครับ ดังนั้นต้องรักษาคู่กันไปนะ โอเค วันนี้ก็หวังว่าจะให้ความกระจ่างแก่หลายๆคนได้นะครับ วันนี้ก็เท่านี้นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ